เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งนึงกับเกม Bloons TD ภาค 6 นะครับผม เอาละในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ครับ Daily Challenge วันนี้เป็น Players Challenge ครับผม ให้ดูซิเป็นแบบ Hard ด่านนี้ให้เล่นเอเทเน่ได้แล้วก็ ที่เหลือคือเล่นได้เต็มที่แต่จำกัดการใช้ Banana Farm ไว้บ้าง แล้วก็จำกัดการใช้ Engineer กับ Alchemist หรือว่าเราจะต้องใช้แผนเครื่องบิน มาตบด่านนี้อีกทีหนึ่งนี่ ลุยเลยดีกว่า ยังดีนะ เพราะว่าเอเทเน่เนี่ยมันสามารถที่จะ ทำให้พวกเราทุกตัวมองเห็นพรางตัวเป็นครับ มันเป็นความสามารถของฮีโร่ตัวนี้ ก็จัดมาก่อนเลยปะ เอาไว้สักประมาณตรงนี้ กำลังดีไป ลุย เขาก็พอที่จะป้องกันช่วงต้นเกมได้นะ อาจจะไม่ได้หวือหวามาก ช่วงต้นมันจะยังไม่สุดอะไรขนาดนั้น แต่ก็ผมถือว่าใช้ได้ เพราะว่ามันได้จังหวะการโจมตีค่อนข้างเยอะด้วย แต่ผมว่ามันไม่น่าจะ work แบบเต็มๆไง แต่ก็ยังใช้ได้ครับ เพราะว่าถ้าติดมากอะไรยังไงเนี่ย ติดขัดเราสามารถกดความสามารถของเขา เพื่อเพิ่มจำนวนของยานบินครับ มาช่วยได้ และฮีโร่ตัวนี้อย่างที่ผมบอกแหละ มันสามารถที่จะทำให้ทุกคนมองเห็นพรางตัวได้ เพราะฉะนั้นผมอาจจะตัดเรื่องการ เล่นสายมองเห็นพรางตัวของทุกตัวออกไปเลยนะ เดี๋ยวสิ่งแรกที่ผมจะซื้อ ผมว่าผมจะพยายามซื้อ banana farm ให้ได้ แล้วก็ใช้เจ้าฮีโร่เนี่ยแหละ ในการผ่านไปให้ได้ก่อนในช่วงนี้ โอเค ยังสู้ได้อยู่ แล้วถ้าเลเวลเขา up เนี่ย เขาก็จะเพิ่มพลังในการโจมตีของเจ้าเรือบินอันนี้ด้วย เรียกพวกมาช่วยนิดนึงนะ ผม รู้สึกว่ามันเริ่มเยอะขึ้น โอเค น่าจะปลอดภัยแหละ งั้นเรามาวาง banana farm กันเถอะ banana farm ต้นที่1ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเล่น banana farm ได้ประมาณ 5 ต้น ผมว่าจะใช้เป็น สายไหนดี เอาเป็นสายล่างตามที่ชอบแล้วกันนะ แต่นี้น่าจะสู้ได้อยู่ โอเค เร็วดีนี่ สีเหลืองตัวนั้น ยิงไม่โดนครับ ยิงไม่โดนครับ อึ๊บ โดนนิดนึง แล้วก็จบกัน คือยังไงก็ตามมันก็ต้องโจมตีได้แค่ตามระยะของเจ้าเอเทเน่ตัวนี้เท่านั้นเองไง ใช้ก็ได้ เผื่อไว้ มันยังค้างมาอยู่ในด่านนี้ได้อยู่ด้วยก็โอเค สีเหลืองมาอีกแล้ว ตัว speed แต่ก็เสร็จเราครับ ลำบากนิดๆครับ แต่เพื่ออนาคตครับ การเงินต้องมีนะ เล่นเกมนี้ยังไงก็ต้องมีการเงินครับ กดมาเลย ผมเหมือนมันจะหลุดอยู่ ผมไม่ยอมเสีย HP หรอกครับ เสีย HP ก็คือการเสียเงินนั่นแหละ ต้นที่2โอเค ทีนี้เราได้ต้นที่2มาแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบวางแผน ว่าจะเอาการเงินต่อหรือว่าเราจะวางการป้องกันเพิ่มขึ้น โดรน ตานี้น่าจะหลุด ตานี้น่าจะหลุด เพราะว่าเราไม่ได้สร้างตัวเพิ่มเลยไง เอาเป็นว่าให้มันลด damage ที่เราจะโดนให้ได้เยอะที่สุดละกัน ใช้หนามตอนท้ายนั่นน่ะเป็นตัวช่วยไปกัน การเงินต้องมี ด่านนี้อยากกดความสามารถมากเลย กดได้เมื่อไหร่จะกดทันที โอเคเก็บเงิน น่าจะไม่หลุดแล้วแหละ ด่านนี้เป็นด่านที่น่ากดมาก เพราะว่าสีชมพูมันจะมาไง กลับมาเหงาเหมือนเดิมนะครับ อู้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 ขอยิงตอด ตัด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  โอเค เก็บเรียบ นี่ด่านนี้หลาน regen แฮะ โอ้โห ถ้าไม่มีความสามารถแล้วก็ ผมว่าแย่ นาย ช่วยยิงใครแล้วช่วยยิงให้มันตายด้วย ไม่งั้นมันออกมาใหม่ ไม่เป็นไรช่างมัน ยอมเสียพลังชีวิตก็ได้ เฮ้ย ไม่เสียเท่าไหร่ ไม่เสียเท่าไหร่ครับ ได้มานาน่า3ต้นนะครับ ฝืนสุดๆเลยผมเนี่ย ผมฝืนสุดๆเลย เดี๋ยว สีเขียวมาไม่น่ามีปัญหา ไป เร่งต่อ หรือมี กดดีกว่า กองนั้นมันหนาดี โอเค มีสีชมพูมาแต่ว่า เรายังมี เอ้ย หลุดเยอะแฮะ ด่านนี้ยอมไม่ได้ละ <laughs> หลุดเยอะไป หลุดเยอะไป เดี๋ยววางตัวป้องกันเพิ่ม ไม่ฝืนแล้ว ไม่ฝืนแล้ว ขอโทษ ขอโทษ ไม่ฝืนแล้วครับ ผมยอมแล้วครับ <laughs> ฝืนไง เอาใครดีล่ะ เครื่องบินเนาะ เครื่องบินด่านนี้ไม่น่า work ยังไงมันก็ให้เราเล่น Dart Monkey ได้ด้วย เดี๋ยวเราจะเสริม Dart Monkey เข้ามา Dart Monkey น่าจะช่วยได้อยู่นะ เพราะว่ายังไงราคาเบื้องต้นของเขามันก็ศูนย์ด้วยไง ตัวแรกสุดของผม ผมอัพ knowledge ให้ Dart Monkey ตัวแรกราคาศูนย์นะ วางไว้คู่กัน เดี๋ยวผมจะเป็นสายกลางแล้วกัน Triple Shot เท่านี้น่าจะช่วยได้อยู่ ดีขึ้นอย่างมากเลยครับ ไม่ต้องไปฝืนอะไรเลย แต่ตัวเหล็กนี่นะสิ ผมอาจจะต้องรีบวาง Alchemist เดี๋ยวผมวาง Alchemist ธรรมดาไปก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ขอ banana farm ครบก่อน ไหนๆมันให้เราเล่น 5 ต้น ผมก็จะวาง 5 ต้นให้ได้ก่อน แล้วก็อัพเป็น โหผมเผลอเลยอัพให้มองเห็นพรางตัวทางที่ไม่จำเป็นไงอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวเทนเน่มันจะนั่นได้ ทำให้ทุกคนมองเห็นพรางตัวอยู่ดีไง ด่าน24อะ ผมต้องคอยเก็บเงินอย่างนี้ด้วยนะเนี่ยเพราะว่ามัน ผมวางแยกกันไงแล้วผมไม่ได้อัปเกรด กล้วยที่ออกมามันก็มาถ้าคุณมองเห็นนิ้วผมตอนนี้นะคือผมถูไปถูมาระหว่างซ้ายกับขวาครับคือถ้ามันมีเงินออกมาเนี่ยผมเก็บแน่นอนอะ ผมถูซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่อย่างเงี้ย ใกล้ถึงด่านตัวเหล็กจะมาแล้วเดี๋ยวผมวางไว้ วางได้แค่ตัวเดียวด้วย ตรงนี้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวกล้วยหมดอายุพยายามอย่าให้กล้วยหมดอายุนะทุกคน โอเคทีนี้เรามีตัวที่ตัดตัวเหล็กได้แล้วก็สบายขึ้น โอเค เยอะเกินไปไหมกดความสามารถซะหน่อย นั่นแหละเอาเชมิดจัดการมัน โอเค ผมจะอัพ banana farm ให้กลายเป็น tier 3ไปก่อนนะ แบบนี้ครับ แล้วก็พยายามอัพทุกตัวให้เป็นเหมือนกัน ทีนี้ก็เป็นตัวนี้ ทีละตัวทีละตัวไปครับตอนนี้เอเทเน่เลเวลเพิ่มขึ้นมาทำให้มียานออกมา2ลำแล้วครับ ก็ช่วยทำ damage ได้มากขึ้นดีเลย แทบจะไม่ต้องกดความสามารถแล้วมั้งเพราะว่าเรามีตัวเสริมเพิ่มขึ้นมา โอเคโอเคโอเคการป้องกันถือว่าเหมาะสม พังตัวต้องให้เทเน่กับ ดาร์ตจัดการตอนนี้เอเทเน่ยังไม่ได้อัพ skill ให้เขาเนี่ย สามารถให้พวกของเรามองเห็นพรางตัวครับเมื่อใดก็ตามที่เราเห็นยานบินรอบๆอ่ะเมื่อนั้นแหละคือ เวลาที่เขาจะสามารถทำให้ทุกคนมองเห็นพรางตัวได้ ถือเป็นความสามารถที่ดี เดี๋ยวรอซื้อ banana farm tier 3เพิ่มอีก ใช้ไหม skill ใช้ดีกว่ากลัวหลุด เผื่อไว้ไม่เสียหายแล้วก็ได้ banana farm อีกอันหนึ่ง แล้วเราได้พลังชีวิตด้วยนะ ผมเลยชอบมา banana farm สายนี้ได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ทั้งพลังชีวิต ถือว่า2ต่อ2เด้งหลุดไหมไม่หลุดนะเพราะว่ามีดาร์ตคอยช่วยยิงด้วยโอเคนี่ทุกคนมองเห็นพรางตัวแล้วมียานบินรอบๆแล้วเราเห็นแล้ว โอเค banana farm ถือว่าดีครับ ด่านเหล็กด่านนี้ผมกดความสามารถดีกว่า ตัวเหล็กไม่มีหลุดเยี่ยม มันโดนเคลือบน้ำยาหมดทุกตัวครับ แย่แล้ว คือเอาเชมิดนั่นแหละเป็นตัวที่สามารถตีเหล็กได้ตัวเดียว โอ้ยด่านนี้หลุดเยอะถ้าหลุดเยอะผมไม่ยอม เพราะว่ายังไงผมก็ต้องสร้างตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาในการต่อสู้ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องเจอกระด่านที่มากกว่านี้เดี๋ยวด่านนี้ผมอยากจะเน้น ผมคงจะเอาตัวเครื่องบินเป็นตัวหลักเป็นตัวพิฆาตพิชิตในด่านนี้ เพราะฉะนั้นคำถามของผมก็คือเราจะเล่นเครื่องบินสายไหน ไว้ตรงกลางไปก่อน วางเป็นแบบ infinite อัพสายบน เท่านี้น่าจะพอช่วยได้บ้างนะ แต่ไม่ได้ดีเลิศเลออะไรมากมายนัก แต่ก็ช่วยได้ครับ ช่วยตอดแบบโดยรวมได้ แล้วเราก็จะอัพเพิ่มด้วย นี่ เอาเป็น sharp มากขึ้น กระสุนแรงขึ้นครับ ถึงแม้ว่าจะยังตีเหล็กไม่เป็นอยู่ดี แต่ก็มี Alchemist ช่วย แต่ในอนาคตเดี๋ยว Alchemist จะเป็นสาย buff อยู่ดี ก็เลยแบบไม่เป็นไร ผมวางแผนมาแล้วว่าจะวางอะไรยังไงแบบไหนบ้าง เดี๋ยวรอเก็บเงินครับเพื่อซื้อ banana farm แล้วผมก็จะเก็บความสามารถเอาไว้ใช้นะ ในด่าน 40 ด่านที่จะเจอโมแอปครับ อัพก่อนเลย อย่าเลย อย่าให้ผมต้อง รู้สึกว่ามันไม่ไหวเลย ต้องไหวสิ ไหวสิ ไหวสิ ไหวนะ ขอร้อง ขอร้อง ผมต้องเก็บความสามารถไว้ใช้ด่าน 40 ไหวครับ เยี่ยมพอดี เอาละ อัพอันนี้เพิ่มครับ เป็น missile ครับ แล้วก็กดความสามารถขึ้นมาเลย โอเค เยี่ยม เราชนะแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอัพของเพิ่มกันดีกว่า ผมอัพสายน้ำยา buff ครับ ให้มัน buff ให้กับเครื่องบินลำนี้ เดี๋ยวช่วงนี้ ผมจะอัพเจ้าเครื่องบินให้กลายเป็น tier 4 แล้วเดี๋ยวเราจะ มาเน้นเรื่องการเงินกันต่อ น่าจะป้องกันได้ดีขึ้นอ่ะ ทุกคนมองเห็นพังตัว เพราะฉะนั้นแบบสบายมากเลย เก็บเงินครับ เก็บเงิน ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเงิน ต้องซื้ออัปเกรด banana farm ให้กลายเป็น tier ที่สูงขึ้นกว่านี้ เพื่อการเงินในอนาคตที่ดีเยี่ยมครับ โจมตีเข้าไป เดี๋ยวรออัพ 16,200 เก็บตังค์ครับ โอ้ นานเหมือนกันนะ กว่าจะได้ 16,200 เนี่ย แต่ต้องทำได้แหละ ต้องทำได้ โอเค นี่แน่ แล้วถ้าอัพปุ๊บ เราต้องอัพสายกลางทันที มันจะให้เงินเพิ่มขึ้นมากครับ ก็ชิวๆไป เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้อีกสักลำ เอ้ย อยากได้อีกสัก อยากทำให้ banana farm ทุกต้นนะเป็น tier 4ให้หมดเลย การป้องกันบวกกับการเงินนี่ถือว่าเยี่ยมแล้วตอนนี้ make sense ครับ การที่ผมต้องหาเงินเยอะเนี่ย เพราะว่าผมอยากจะไปให้ได้ถึงด่าน 100 ไง ผมไม่อยากเล่นถึงแค่ด่าน 60 ตามที่มันว่า ผมอยากเก็บ Insta Monkey ด้วย ไหนๆทั้งทีเนาะ ต่อสู้ไปครับ เครื่องบินลำนี้ก็เวลามันบินอยู่กลางแมปมันก็โอเคเหมือนกันนะ ใช้ได้ อัพได้แล้ว2ละจาก20กลายเป็น91เนี่ยคือมันให้เงินเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะ แล้วพอเรามีจำนวนของ tier 4เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย การเงินเราจะเพิ่มขึ้นมากทำให้สามารถหา tier 4เพิ่มขึ้นมาอีกได้เร็วมากยิ่งขึ้น ถือว่ายอดเยี่ยมครับ โจมตีเข้าไปกวาดเข้าไปกวาดเข้าไป โอเค เราก็ได้ต้นหนึ่งแล้ว พอการป้องกันเนี่ยมันได้อะผมรู้สึกปลอดภัยไงแต่ว่าจะทำให้มันได้เนี่ยเราต้องวางการป้องกันออกมาให้ดีจริงนะ ให้แบบพอดีจริงๆต้องใช้คำว่าพอดีถ้าเราอยากจะเพิ่มการเงินเข้ามาครับการป้องกันต้องพอดี เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ พอดีพอดีอยู่ผมก็ถือว่าได้อยู่ โอเคด่านนี้ก็เดี๋ยวน่าจะจบง่ายๆ คือผมแอบชอบเจ้า Monkey Ace ตัวนี้นะเพราะว่าเวลามันต่อสู้อะครับ มันจะสามารถที่จะ ยิง missile ใส่ Moab ได้ ยิง missile แต่ถ้าไม่มีตัว Moab มันก็จะยิงกระสุนธรรมดารอบๆของมันไป ก็ happy ดี เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะ ได้แล้ว ทีนี้ใจก็แบบอยากจะรู้จริงๆเลยว่าเราจะสามารถเก็บเงินซื้อเป็น tier 5ได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นน่ะมันจะมีบางช่วงที่ผมจะ ลองดูผมจะปล่อย ถ้าไหวผมให้มัน run อย่างนี้เนี่ยแหละถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมวางตัวเสริมเพิ่มขึ้นมาให้ ถ้าไหวก็ดีแล้วตอนนี้เราเพิ่มความไหวได้มากขึ้นตรงที่ว่าเราสามารถกดความสามารถของเอเทเน่เพิ่มได้อีกหนึ่ง skill ครับนั่นคือ skill เรียกเอาไอยานที่มันบินอยู่รอบๆนั่นน่ะมาช่วยยิงครับ มาช่วยยิง missile ถล่มนะ ค่อนข้างดี ด่านนี้น่าจะไม่มีปัญหาดูจากทรงแล้ว ถ้ามีผมแค่กดความสามารถสักอย่างหนึ่ง ก็น่าจะช่วยได้ โอเคดีไม่ดีเราอาจจะซื้อ banana farm tier 5ได้ก็ได้ครับ โจมตีเข้าไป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 แลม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 แหลมมาก เก็บเงินไปครับ เพื่ออนาคตอันสวยสวยหรู ของชีวิตอันหรูหราของเรา เราจะสร้างได้ตามใจชอบก็ต่อเมื่อเราแบบ ผมใช้ความสามารถดีกว่าด่านนี้มันหนาจริง นี่แหละความสามารถที่ผมบอกของเอเทเน่อีกอันหนึ่งคือมันจะสามารถเรียกเครื่องบินตัวนี้มาช่วยยิงได้ซึ่งทำ damage ได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวมันจะมีกองเซรามิกมาอีกนี่นะสิเพราะฉะนั้นผมอาจจะนะอัปเกรดเจ้านี่ให้กลายเป็น Sky Shredder ครับอัพไปเถอะ อ่ะ เป็น Sky Shredder แล้ว <laughs> ผมว่าผมน่าจะซื้อ tier 5ได้แล้วแหละของ Banana Farm เพราะว่าการป้องกันมันเพิ่มขึ้นจากเมื่อกี้ เยอะอยู่ เยอะมาก คือโจมตีแรงขนาดนี้แล้วได้การ buff ของ Alchemist คือเหตุผลที่ผมวาง Alchemist ไว้ตรงนี้ เพราะว่าผมจะวางเครื่องบินเรียงลงมาเลยไง วางแผนไว้แล้วครับ เราวางแผนไว้แล้ว หรือว่าด่านนี้เราพยายามซื้อ tier 6 Dart Monkey ดีไหม ไม่ได้ใช้นานมากแล้วนะ ถ้าได้มาผมว่าก็ได้อยู่ ถ้าการเงินเขาเอื้ออำนวยก็ผมก็ไม่ติดอะไร เนาะ ก่อนอื่นมี banana farm ก่อน tier 5 อีกนิดนึง missile ของเจ้า Sky Shredder นี่ค่อนข้างแรงนะ ละลาย MOAB ได้เป็นอย่างดีครับ โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรด 64,800 ใกล้ได้ละ คือถ้าเราจะซื้อเราจะดูว่าคุ้มไม่คุ้มมาดูประมาณ 20 ด่าน ประมาณ 20 ด่านจะถือว่าโอเคอยู่ พอดีพอดีอ่ะ เพราะนี้มันด่าน 70 แล้วเราเพิ่งจะได้ tier 5 แบบนี้ ถ้าเราไม่ต้องไปซื้อเจ้า Sky Shredder นี่ผมได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เยอะเลยอ่ะ แต่พอได้มาแล้วเงินจะดีขึ้นนะ แต่คืนทุนประมาณ 20 ด่านอย่างที่บอก เอาละการป้องกันได้อยู่ เพราะฉะนั้นนะ ผมจะทำสูตรเดิมครับ ลองเก็บเงินไปดูก่อน ลองเก็บเงินไปดูก่อนครับ ว่าไหวขนาดไหน มันไม่ถึงอะไร คนที่ได้รับ buff ก็มีแค่ เครื่องบินกับเจ้า Alchemist เพราะว่าถ้าเราจะซื้อ Dart เนี่ย Dart tier 6เนี่ยมัน 300,000 กว่า จะซื้อได้ทั้งหมดเราต้องมีประมาณ 450,000 450,000 กำลังดี เพราะฉะนั้นผมจะลองเก็บเงินดู ถ้าซื้อได้ก็โอเคเลย มั่นใจว่ามีตัวป้องกันดีๆ 1 ตัว แต่ตอนนี้แค่ Sky Shredder บวกกับการ buff ของ Alchemist นี่ผมว่ามันก็เหนือดีแล้วนะ โจมตีได้อย่างดีมากๆเลย ไม่ต้องสแปมเครื่องบินเยอะด้วย ตัวเดียวหนักๆไปเลย และจุดโจมตีของเขานี่คือแบบอยู่บน track เส้นทางการเดินของบลูนหมดเลยครับ ถือว่าดีมาก เหมือนเดิมอย่างที่บอก 450,000 เก็บเงิน โจมตี เรามีเงินอยู่100,000 ขอเถอะ ขอให้มันได้ แต่การป้องกันตอนนี้ผมเชื่อว่ามันโอเคอยู่ ชิวๆไปครับ ชิวๆไป พรางตัวไม่มีปัญหา คือเครื่องบินลำนี้นี่ถูก buff มาหลายเส้นทางมากๆเลย buff ของแอทเทเน่ และก็ buff ของเจ้าอัลเคมิส ทำให้เก่งเอาการนะ ตุมตำตุมตำตุมตำ โอเค มีอยู่140,000เหรอ อาจจะถึงก็ได้นะ อาจจะถึงนะ โอเค แต่จริงๆแค่ Sky Shredder ตัวเดียวนี่ก็ ผมรู้สึกอุ่นใจมากๆเหมือนกันอยู่แล้วเนี่ย ถ้าไม่ไหวยังไงก็เงินมีพร้อมครับ พร้อมใช้ สบายๆครับ สบายๆ ชิวๆ ตัวเซรามิก ไม่กลัว เกมนี้นี่ต้องยกความดีความชอบให้ Sky Shredder จริงๆ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 200,000 ตัว CMG ไม่น่าจะผ่านอะไรเราได้อยู่แล้ว เจ้านี่ง่ายมากในการทำลายนะ เป็นไปตามคาดครับ ง่ายมาก 230,000 ได้นะ หูยอาจจะได้ก็ได้จริงๆนะเนี่ย แต่ดูก่อนว่าสามารถสู้กับเจ้า DDT ได้ดีขนาดไหน สู้กับ DDT ได้แบบไม่มีปัญหาเนี่ย คือเราน่าจะได้ tier 5ก่อนด่าน100แน่ๆไอ้ tier 6ก่อนด่าน100แน่ๆ แต่ว่าเราจะไปถึงหรือเปล่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมลุ้นอยู่ ไม่งั้นเราก็ต้องซื้อ Dart Monkey มาเผื่อไว้ก่อน ได้ เพราะเรายังมีท่าไม้ตายอีกหนึ่งอย่างครับที่เราสามารถทำได้ นั่นคือการขายครับ ตัวนี้ราคาแพงสุดต้องซื้อก่อน ซื้อก่อนเพื่อดูเลยว่ามันไหวใช่ไหม แล้วก็ไปสาย Ultra Juggernaut ครับ ตีละถูกแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นสาย Crossbow Master ครับ แค่นี้แล้วดูว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่นี้นะ นี่คือการอัปเกรด ทีมที่ดีมาก เสริมความแข็งแกร่งแบบก้าวกระโดดครับ แล้วเราจะเก็บเงินเพื่อซื้อ tier 5 <coughs> แล้วเอเทเน่เลเวลเต็มแล้วครับ เครื่องบินลำนั้นจะออกมาช่วยยิงตลอดเวลาด้วยตัวของเขาเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเรากดใช้ความสามารถก็จะเสริม ให้โจมตีได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก เดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกันว่าผมขาย 75,000 70,000 วันนี้ผมตีว่า 20,000 แล้วกัน 2 4 อุ้ยเผลอกดความสามารถไปละ 2 4 6 8 8 บวก 75 ก็ประมาณ 150,000 จริงๆเราซื้อได้แล้วนะเนี่ย ถ้าเราขายยังต้องขาดเงินอีกนิดนึง ขาดเงินอีกนิดนึง แต่เชื่อเถอะการป้องกันตอนนี้ยังได้อยู่ เดี๋ยวเราค่อยเสริมอีกนิดนึง DDT ไม่น่าจะผ่านทีมเราได้นะ เห็นอย่างนี้แต่ทีมเราก็ไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกัน DDT สบายสบายครับ สบายอยู่ เพราะมี Crossbow Master ด้วยแหละ อ่ะ คงถึงเวลาแล้วล่ะ อ่ะ จบด่านนี้ก็ได้ จบด่านนี้ เดี๋ยวผมซื้อ เดี๋ยวเจอตัว tier 6ของเรา ต้อนรับ เจ้าตัว ด่าน 97 ขอเงินมาอีกสักเด้งหนึ่ง เตรียมขายครับ โอเค banana farm อุ๊ย เดี๋ยวด่าน 97 มันให้เงินค่อนข้างไว เพราะว่า มันมีแค่ 2 ตัวแล้วมันออกมาปุ๊บ banana farm จะให้เงินเราแบบเร็วมาก แล้วเราค่อยขายก็ได้ เห็นนะ มันให้เร็วมาก 91 91 91 91 91 91 91 ให้หมดเมื่อไหร่ผมขายเลย ขายเลย ขายเลย ไหนๆนี่ก็เป็น ตัวที่ผมต้องการตัวเดียวอยู่แล้ว ตัว tier 6ครับ รวมร่างเข้าไป แค่นี้ก็พอ ไม่ต้องอะไรเยอะ เลเวล 21 นี้ก็ซุปเปอร์โหดแล้วครับ ขอให้เขาได้โจมตีบลูนทุกตัวก็จะถูกหลอมละลายไปในทันทีครับ แล้วก็มาจบที่ด่าน100ด่าน 99 ไม่น่ามีปัญหา ด่าน100ครับ ผมจัดเต็มให้มันเลยแล้วกัน missile แล้วก็ UFO บวกกับการถูกทำลายอย่างรวดเร็วเลย แบทพังเร็วมาก ได้รางวัลเป็นดูอิต000 tier 0ผมก็ไม่ได้ติดอะไรเท่าไหร่ เราได้ อันนี้คือพอเราได้ tier 6มาแล้วเนี่ย ผมค่อนข้างมั่นใจเรื่องการป้องกันมากๆเลยครับ แต่เกมนี้ก็ต้องขอบคุณ Sky Shredder จริงๆนะ เขาแข็งแกร่งมาก และเรารู้อยู่แล้วว่าเราสามารถมองเห็นพรางตัวได้ด้วยฮีโร่ เพราะฉะนั้นผมไม่อัพเป็นสายมองเห็นพรางตัวเลย และผมวางไว้กลาง map อยู่แล้ว ผมก็ไม่จำเป็นต้องอัพ Central Path ด้วย ให้มันอยู่อย่างนี้นี่แหละ ก็ดีอยู่แล้ว โจมตีได้สวยมาก ถือว่าประหยัดเงินเล็กน้อย แต่ก็ไม่เป็นไร ผมถือว่าทุกเม็ดทุกหน่วยมันมีค่า มันมีผล ต่อการเล่นของเราอยู่แล้ว เดี๋ยวผมขอเวลาอีกนิดนึงเท่านั้นแหละ ผมรู้สึกว่ามันอีกนิดนึงอ่ะ ผมอยากจะซื้อเจ้านี้ให้กลายเป็น tier high แล้วจริงๆไม่จำเป็นนะทุกคน ไม่จำเป็นละ เพราะว่ามันมีอยู่แค่ตัวเดียวมันก็ buff ตลอดเวลาอยู่แล้วไง แต่แบบใจอ่ะมันแบบอยากได้สักนิดนึง ให้เงินน้อยมากเลย ถ้าเราไม่มี banana farm ดูสิ แต่ละด่านนี่แต่ละตัวให้เงินน้อยมากเลย แล้วก็ buff ไปเรียบร้อยครับ แล้วเห็นใช่ไหม มันไม่สามารถที่จะ buff ฮีโร่ได้ถึง มันมีวิธีแก้อยู่อย่างหนึ่ง เราต้องวางวิลเลจเข้าไปครับ มันจะเพิ่ม ระยะ อ้าว ไม่ได้เพิ่มเหรอ เพิ่มสิ โอเค ไม่ ทำไมมันไม่เพิ่มอ่ะ หรือว่า buff ฮีโร่ตัวนี้ไม่มีทางได้รับ buff อยู่แล้ว เพราะว่า มันอยู่ที่เครื่องบินต่างหากล่ะ ที่ต้องการได้รับการ buff ก็เป็นไปได้ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ถือว่าแป้ว ถือว่าแป้ว แต่จริงๆมันน่าจะได้สิ ลองขายดู ระยะมันเพิ่มมาจึงหนึ่ง แต่มันไม่ได้รับ buff อะช่างมัน ตัว tier 6ไม่มีทางได้รับ buff จากอย่างอื่นแล้วนะ เขาจะรับ buff จากการรวมเท่านั้น ยิ่งเรามีเล่น เราจะรวมเป็น tier 6สาย Dart Monkey ใช่ไหม เราต้องซื้อ Dart Monkey ให้เยอะที่สุด อัปเกรดให้ได้แบบว่าราคาแพงที่สุด แล้วตอนเราสร้าง tier 6ขึ้นมา มันจะดูดลิงทุกตัวเข้าไป อันนั้นน่ะเป็นรูปแบบเดียวของการ buff level ของ Paragon Degree อันนี้ผม 21 ไง เพราะผมใช้ tier 5อย่างละตัว แล้วก็มี tier 5 crossbow เพิ่มมาตัวหนึ่งเท่านั้นเอง มันก็เป็น 21 แต่ถ้าผม spam Dart Monkey สายกลาง tier 4รัวๆรัวๆรัวๆเลเวลมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ ประมาณนั้นครับ พอละ ถือว่าชิวๆไปด่านนี้ แล้วก็จบกันไปนะครับทุกคนกับการเล่นในครั้งนี้เป็นยังไงกันบ้าง อีกแป๊บหนึ่งเลเวลผมก็จะเป็น 135 แล้ว น่าจะประมาณด่าน 2 ด่าน ก็ ไม่รีบครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปสำหรับผมถือว่าโอเคมากๆเลย <laughs> โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะ ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมันซ่านี่ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับผม